นะสำหรับใครอยากและอยากตามนะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะฝากตอนนี้ก็ต่ำนะไม่ต้องทำทุนด้วย1 บาทสมัครก็เขาเล่นกระดาษดูเดิมมาไหลไปลุยกันไปต่อเลยดีกว่ากันดูหน้า มา โอ้โหมาดิ มาเต็มจอลาเบล 2,000 กว่าบาทมาอีกแล้วก็ดูโอ้โหอีก 2,000 กว่าบาทบอกเลยได้เป็นหมื่นเป็นแสนนะบอกเลย ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะใครที่เข้ามาแล้วช่วยฝากแล้วก็ติดตามกันตอนนี้ผมก็อยู่กับเกมเสียนั่นเองก็นะเรามาเล่นมาตามดูกันนะมาขอไปกันดีกว่าสัก bet อะไรเอ่ย bet 8ดีกว่ากันนะ มาขอไปสัก10หมุนแรกดีกว่ากันนะเรามาเล่นมาตามดูนะสำหรับใครอยากเล่นอยากตามนะลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยฝากตอนนี้ก็ต่ำนะไม่ต้องทำถึงด้วย1 บาทสมัครก็เขาเล่นกันได้กันนะมา โอ้โหค้าง โอ้ยนอกจากค้างซะแล้วโอ้โหมาซ้ามากนะเฮ้ยมาโอ้ยเสียมาเต็มจอโอ้ย350 บาทมาเอาคูณ10เดี๋ยวก็ไปให้โอ้ยมาเอาเลี้ยงจากคนเอาเลี้ยงจากคนลองมาเล่นมาตามดูนะสำหรับใครอยากเล่นอยากตามนะลิงก์ใต้คอมเมนต์ฝากตอนนี้ก็ตามนะไม่ต้องทำทุนได้1 บาทสมัครก็เขาเล่นกันได้ดูเดิมมาปังก็ให้โอ้ย3,504 บาทแล้วก็ดูเอาเลี้ยงเอ้ยโอ้ยรางวัลใหญ่มากนะโอ้ย3,000 กว่านะเตอตาเลขก็มาเลยคุณนะมาขอไป10หมุนเลยดีกว่ามีมันนึกว่าจะค้างก็เลยหยุดไว้คุณนะ ที่ไหนได้มาเสยคุณนะโอ้ยอีก40 บาท มาอีกแล้วคุณดูมันมาอีกแล้วคูณ10ด้วยคุณดูนะมา โอ้โหมาดิ มาโอ้ย6 ตัวแล้ว6 ตัวแล้วมา9 ตัวเปล่า9 ตัวเปล่า โอ้โหไม่มาเสียมา1 ตัวก็ไม่เป็นไร200 กว่าบาทคูณ10เดี๋ยวก็มาให้โอ้โหมาอีก 2,000 กว่าบาทคนเอาเรื่องมาเฮ้ย bet 8นะคุณเนี่ยอุตส่าห์ bet 8นะคุณเอาเรื่องเฮ้ยเกมเสียแม่งเอาเรื่องจากคนนั้นเรามาเล่นมาตามดูคุณนะ มาไล่ไปลุยกันมาต่อเลยดีกว่าคุณนะมาอีกแล้วคุณดู มาดิโอ้โหมา มา4 บาทเอ้ย40 บาทใครบอกก็4 บาทวะโอ้โหโทษทีโทษที โทษทีนะคุณนะโอ้ยกดไม่โดน มาไหลกับขอจะปิดโปรแล้วเปิดใหม่ดีกว่าคุณนะเผื่อมันจะได้เยอะเหมือนเมื่อกี้คุณนะ มาทุน500กันดูบอกเลยได้มาตั้งเป็น6เก็บ 6,000 แล้วคุณนะตอนนี้ 5,984 บาทคุณนะ ทุน500แต่ได้เก็บหลักหมื่นนะคุณดูนะบอกเลยเอาเลี้ยงจากคุณนะบอกเลยเรามาเล่นมาตามดูว่า 2,000 กว่าบาทคุณดูเอาเลี้ยงดิดูเอาดูเอา2,000 บาทเลยคุณดู มา ขอไหลบ้านลุยไปต่อเลยดีกว่าคุณดูนะมาอีกแล้วคุณดูอีก160 บาทคุณนะเอาเลี้ยงว่ะ เฮ้ยมาไหลไปเลยเฮ้ย176 บาทมาแล้วก็ดูมันมาอีกแล้วปังก็ให้โอ้โห170เอ้ย1,760 บาทคุณนะเออมาแบบหวานเจี๊ยบมาก มาไหลไปลุยไปต่อเลยดีกว่าดูนะมา คูณ10ยกไปโอ้โห เอาเรื่อง โอ้โหมาดิ ฟังก็ให้โอ้โห400 บาทคุณนะเอาเรื่องว่ะคุณนะลองมาเล่นมาตามดูคุณนะสำหรับใครอยากเล่นอยากตามนะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะฝากตอนนี้ก็ต่ำนะไม่ต้องทำทุนด้วย1 บาทสมัครก็เขาเล่นกระดาษคุณเดิมมาไล่ไปลุยกันไปต่อเลยดีกว่ากันดูหน้า มา โอ้โหมาดิ มาเต็มจอลาเบล 2,000 กว่าบาทใหม่แล้วก็ดูโอ้โหอีก 2,000 กว่าบาทบอกเลยได้เป็นหมื่นเป็นแสนคุณนะบอกเลยถ้าเล่นดีๆก็นะบอกเลยถ้าไล่เบ็ดดีบอกเลยได้เป็นหมื่นเป็นแสนแน่นอนคุณนะมา โอ้โหคูณ10แล้วคุณดู มาอีกแล้วคูณ10มาอีกแล้วคุณดูโอ้โหมาแบบนี้โอ้โห อยากให้มาทุกตาจังคุณดูนะ อยากให้มาทุกเกมเลยอ่ะ บอกเลยเอาเรื่อง เฮ้ยมา ไล่ไปเลยไปต่อเลยดีกว่าคุณดูนะเอาเรื่องจัดคุณดูนะปังก็ให้อีก 2,000 กว่าบาทคุณดูนะเอ้ยตั้งแต่ได้ 2,000 กว่าบาทนี่บอกเลย 4,000 4,000 เลยคุณนะ2,000 2,000 ก็ 4,000 เลยคุณนะโอ้โห2 ครั้งก็ 4,000 แล้วคุณดูนะเอาเรื่องมาอีกแล้วคุณกูคูณ10มาอีกแล้วก็โดมาดิมาแบบหวานเจี๊ยบมากคุณดูนะเอาเรื่องว่ะเฮ้ยมาไล่ไปเลยไปต่อเลยดีกว่าคุณดูนะเฮ้ยมาดิ มา โอ้ยอีก200 กว่าบาทเอาเรื่องมาอีก 2,000 บาทโอ้โหเอาเรื่องจากนั้นมาผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้ดีกว่าดูนะสำหรับใครอยากเล่นอยากตามนะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะฝากตอนนี้ก็ต่ำนะไม่ต้องทำเลยได้1 บาทสมัครก็เขาเล่นก็ได้คุณเด้อผมก็ขอตัวลาก่อนนะบ๊ายบาย